ในเมื่อผมไม่มีอะไรจะเล่น ผมก็มาเล่นเกม Roblox มันมันติงอะ โอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่า ขอใหม่ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Arsenal พบกับผม COPTER TH นะฮะ ก็ใครอยากเล่นด้วยก็ ทักแชทมานะฮะทักทักทัก Discord มาก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ Discord แล้วก็ ไอ ดี ไว้ให้ กับชื่อเกมเลยแล้วกัน ก็แทบแทบจะไม่มีอะไรเล่นเลยแหละเลยมาเล่น โอ้ Jesus ยิงไม่โดนเลย โอ้ my god ใครอะไรวะเนี่ย อาร์เซนอลนะ อ้าวเฮียกูกำลังเกินเลย อาร์เซนอลนะ ถ้าว่าเล่น พับจี เอ้ยไม่ใช่ ถ้าว่าเล่นไอ้นี่มา เรียกว่าอะไรนะ ถ้าว่าเล่นพีบีมาก็ จะเข้าใจหลักนิดนึง โอ้ Jesus เมื่อกี้ปืนอะไรวะ ตามหลักของฟิสิกส์แล้ว ปืนนั้นสามารถฆ่าคนได้งั้นเลย เข้าหัว ปั๊บ อ่าฮะ เล่นเล่น เล่นเล่น นี่นี่นี่ตาย ตาย แม่นเกิน อ่ะ My God damn God damn God damn ตรงนี้มันยิงทะลุได้นะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ Jesus Oh my God โอ้ Jesus โอ้เข้าหัวไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวอะตะปะตะตู โอ้จู จูจูวิวว่าตูอ้าวไอ้เหี้ย ไม่ตาย นี่ นี่เลยอ้าวแตกแทน เฮ้ยจ้าลูกบอล ลูกบอล ลูกบอล ลูกบอลตีฟาดหัวพ่อมึงตีโดนใส่หัวพ่อมึงเออ โอ้โห Jesus เราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ข้าน่ะคือที่หนึ่ง หนังหมา กูยิงไม่โดน กูยิงไม่โดน อุ๊ย โอ้ Jesus โอ้ นี่เลยนะครับผม ได้เป็นลูกศรอ้า นี่เลย เฮ้ยปืนอะไรเนี่ยปืนในปืน ดู โอ้โห ปืนในปืน เกมนี้อัปเดตใหม่จนหน้าเรือเชื่อ หน้าเรือเชื่อน นี่เลยนี่เลยนี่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 เข้าหัว อ้าเสียงอะไรวะ หน้าเรือเชื่อน นี่เลย หน้าเรือเชื่อน หลังไหม โอ้ Jesus โอ้โอ้ข้าน่ะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เลย ไม่ที่หนึ่งนี่เลย นี่เลยตื้อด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 ื้อตีตีคาซี ก็พอมาเล่นแค่นี้นะครับก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปไม่เร็วไม่ช้าและไม่นานจนเกินไปขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ